ลำดับต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเราจะได้พบกับนายแพทย์หัวใจไทยหัวใจนี้เพื่อแผ่นดินนะคะขอเชิญพบกับทันตแพทย์ทศพลเปี่ยมสมบูรณ์ค่ะ
พี่น้องประชาชนผู้อาคารอำนาจครับ ก่อนที่จะลืมอีกนะครับเมื่อวานก่อนผมได้รับคำฝากมาจาก พี่น้องประชาชนแถวนี้ครับ เขาฝากถึงสสพรรคประชาธิปัตย์ในเขตนี้ เขาบอกว่าเวลาจะมาขอเสียงจากเขาเนี่ยไหว้ปลกปลกนะครับ แต่เวลาทำอะไรไม่ดีแล้วเขาไล่ให้ไป ได้เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปแถมยังมาข่มขู่ผู้ชุมนุมอีกนะครับเขารู้สึกอึดอัดมากฝากให้ผมช่วยมาบอกด้วย ครับเมื่อวานนี้ นะครับได้พูดถึงเรื่องของเงื่อนไขประชาธิปไตย ในความเห็นของจังจารุโซซึ่งเป็นนักปราชญ์ฝรั่งเศสเชื้อสายสวิส สิ่งที่รุโซพูดถึงเนี่ยนะครับว่าประชาธิปไตยไม่ใช่เพียงแค่ว่า เสียงส่วนใหญ่แล้วก็จบนะครับเสียงของข้างมากแค่นั้นไม่พอเงื่อนไขที่จำเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ควรที่จะนะครับ ที่เรียบง่ายเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจของผู้คน มีความเสมอภาคนะครับประชาชนนั้นไม่มีความแตกต่างกันมากมายนัก มีสังคมเป็นสังคมที่ใช้ชีวิตไม่ฟุ่มเฟือยหรือฟุ่มเฟือยน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งรุโซบอกว่าสิ่งทั้งหมดนี้นะจะมีได้คนต้องมีคุณธรรมนะ ครับวันนี้ผมจะมาต่อเรื่องของ ชาวอยู่ที่แท้ นะครับชาวอยู่ที่แท้เนี่ยนะจริงๆแล้ว เรื่องนี้เนี่ยมาจากหนังสือที่ชื่อว่าขงจื้อฉบับปราชญ์ชาวบ้าน นะครับคุณอธิคมสวัสดิยานเป็นผู้เรียบเรียง ผมอ่านดูผมก็ไม่เข้าใจเอ๊ะชาวอยู่อ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้านี้ว่าชาวอยู่นี่คืออะไรนะครับเพราะว่าจะเป็นแบบเป็นชาวภูเก็ตชาวกำแพงเพชรอะไรหรือเปล่านะปรากฏว่าก็เลยโทรศัพท์ไปเรียนถามนะครับครูเก่านะท่านกรุณาเปิดพจนานุกรมนะครับบอกว่าชาวอยู่เนี่ยก็หมายถึงผู้คงแก่เรียนนะครับเป็นภาษาอะไรก็ภาษาจีนเนี่ยนะแต่จีนอะไรไม่ทราบนะครับแต่ว่าผู้คงแก่เรียนนะพอทราบว่าเป็นผู้คงแก่เรียนผมก็เลยระลึกได้ว่าในหนังสือของท่านขงจื้อเนี่ยมักจะใช้คำว่าสุภาพชนหรือวินยูชนบ่อยๆนะครับแต่รู้สึกว่าวินยูชนจะมีความหมายที่ตรงกว่าเพราะสุภาพชนเนี่ยหมายถึงแค่ผู้ที่มีเกียรตินะครับคนดีอาจจะมีความหมายลึกไม่พอแต่วินยูชนเนี่ยหมายถึงผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วนะครับรู้ผิดชอบ เรื่องก็มีอยู่ว่า นะท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้ติดตามศึกษาชีวิตของท่านขงจื้อคงพอทราบนะครับว่าตลอดชีวิตเนี่ยนะท่านขงจื้อเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจให้กับบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง นะครับแตกต่างจากโซเครติสนะโซเครติสเนี่ยท่านเป็นผู้ที่สอนคุณธรรมให้กับประชาชนแต่ท่านขงจื๊อนี่ฝักใฝ่ในทางการเมืองนะครับต้องการอย่างยิ่งที่จะช่วยบริหารรัฐนะครับแต่ตลอดชีวิตของท่านจนกระทั่ง73นะครับประมาณ73ปีเสียชีวิตก็นะครับถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเคยได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนะฮะสุดท้ายแล้วก็นะครับสรุปได้ว่าไม่มีรัฐไหนเลยนะครับที่ต้องการ ผู้บริหารที่เป็นคนดีและเป็นปราชญ์นะครับจะมีเงื่อนไขต่างๆนานาที่ทำให้ ท่านขงจื๊อไม่สามารถจะอยู่ได้นะสุดท้ายท่านก็ต้องกลับมาเป็นปราชญ์เป็นครูของประชาชนนะครับ ครับท่านขงจื๊อเนี่ยนะเข้ารัฐนั้นออกรัฐนี้อยู่เป็นประจำ และครั้งหนึ่งนะที่ทางรัฐหลู่ซึ่งเป็นรัฐที่เป็นรัฐถิ่นกำเนิดของท่านเนี่ยนะก็เห็นว่าท่านกำลังจะไปเป็นนะครับไปเป็นปราชญ์ให้กับทาง แคว้นเว่ยนะ ขุนนางแคว้นหลู่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าบ้านเมืองมีนักปราชญ์แต่ไม่ช่วงใช้หากต้องการบริหารบ้านเมืองตามมรรคาที่ถูกต้องก็เหลวไหลดังหนึ่งหยุดเท้าแต่ต้องการไล่ให้ทันคนข้างหน้า นะพวกขุนนางเขาคุยกันว่านะครับจริงๆแล้วนะอย่างที่บรรดาวิญญูชนทั้งหลายรู้กันว่าถ้าต้องการบริหารบ้านเมืองให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีปราชญ์เป็นที่ปรึกษานะครับเป็นคู่คิดนะ ท่านไหนถึงปล่อยให้ขงจื๊อที่เป็นชาวแคว้นหลู่เนี่ยครับไปเป็นที่ปรึกษาให้กับแคว้นเหวยนะครับก็เลย ให้เจ้าแคว้นหลู่เนี่ยนะครับเชิญขงจื๊อกลับเมื่อเจอกันนะครับ เจ้าเมือง ของแคว้นหลู่ก็ถามท่านขงจื๊อว่าที่แต่งกายแบบนี้เนี่ยเป็นการแต่งกายของชาวหยูเหรอนะครับคือแต่งกายวิญญูชนนี่เครื่องแบบของวิญญูชนเหรอเครื่องแบบของชาวหยูเหรอนะครับท่านขงจื๊อก็บอกว่า สมัยที่ข้ายังเด็กนั้นนะครับก็แต่งกายแบบชาวแคว้นหลู่ แต่เมื่อข้าน้อยเนี่ยย้ายไปอยู่เป็นชาวซ่งก็สวมหมวกแบบชาวซ่ง ข้าน้อยได้ยินมาว่า วิญญูชนต้องมีความรู้กว้างไกล ส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายนั้นต้องปรับตัวตามสภาพท้องถิ่น ข้าพเจ้าไม่ทราบเหมือนกันว่าเครื่องแบบของวิญญูชนนั้นเป็นอย่างไร นะครับแต่เราคนรุ่นหลังนะหลังจากท่านขงจื๊อมาเป็นเวลา 2,000 กว่าปีนะครับเรามีเวลาเรียนรู้มากนะครับโซเครติสก็สอนเรานะ เซนนะครับโทมัสมอร์ก็บอกเราเฮนรี่เดวิดโทโรก็บอกเรานะครับว่า สุดท้ายแล้วจริงๆเครื่องแต่งกายจุดประสงค์ก็มีแค่3อย่างนะครับแต่ก่อนหน้าที่ใครบอกทั้งหมดพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอนไปแล้วนะครับเรื่องพื้นฐานเหล่านี้คู่มากับมนุษยชาติไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ใหญ่ๆก็คือ เพื่อควบคุมอุณหภูมินะป้องกันร้อนหนาวเป็นหลักใหญ่กับป้องกันที่จะปิดบังอะไรไว้ที่ควรปิดบังและก็ป้องกันนะพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเรือยุงอะไรต่างๆ เป็นหลักใหญ่เท่านั้นเองในการที่จะใช้เสื้อผ้าที่เรียบง่ายที่สุดนะครับที่จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์3อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นวิญญูชนมากที่สุด ส่วนใครที่จะมีความต้องการมากกว่านี้ขึ้นไปก็ต้องเริ่มนับว่าเริ่มนับหนึ่งในความฟุ่มเฟือยแล้วนะครับส่วนจะมากน้อยขนาดไหนก็คงจะเป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะประมาณตัวเอง เจ้าแคว้นหลู่ก็เลยถามต่อไปว่าแล้วความประพฤติของชาวหยูล่ะนะเป็นอย่างไร นะครับเรื่องนี้สำคัญมากคนที่มีปัญญาจะสำคัญมากเรื่องความประพฤตินะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ครับว่าอย่าถามชาติกำเนิด จงถามความประพฤตินะครับชาติกำเนิดจะเป็นลูกใครไม่สำคัญนะถ้าความประพฤติใช้ไม่ได้ก็คือคนใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเจ้าแคว้นหลู่ก็ถามว่าแล้วชาวหยูพวกวิญญูชนเนี่ยนะครับเขามีความประพฤติกันอย่างไร ขงจื้อก็เลยบอกว่า ชาวหยูที่แท้เนี่ย ต้องแสวงหาความรู้ สร้างเสริมคุณธรรมและความสามารถอย่างไม่เหนื่อยหน่ายท้อแท้ พยายามทำให้สิ่งที่ตนศึกษาและเรียนมาปรากฏเป็นจริงพร้อมที่จะตอบข้อซักถามของผู้ปกครองและรับใช้บ้านเมืองเมื่อมีโอกาส ฟังดูนะครับง่ายๆ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะมันมีความลึกซึ้งอยู่ไม่ใช่น้อย ประโยคเพียงไม่กี่ประโยคนะครับย่อหน้าเพียง 3-4 บรรทัดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายทั้งชีวิตเลยนะและไม่ใช่แค่ชาติเดียวต้องต่ออีกหลายๆชาติด้วย คำว่าแสวงหาความรู้นะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นการแสวงหาความรู้แบบที่ตลาดหลักทรัพย์พยายามที่จะสอนเรานะครับว่าจะต้องเล่นหุ้นอย่างไรถึงจะรวยนะครับอันนั้นไม่ใช่ความรู้อันนั้นเป็นความหลงนะครับสิ่งที่ วิญญูชนเขาสอนกันความรู้คือสอนให้รู้ว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลนะครับนั่นคือความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งโซเครติสบอกว่าความรู้ในโลกนั้นมีอย่างเดียวเท่านั้นคือรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนี่แหละนะครับอะไรเป็นกุศลอกุศลนั่นแหละคือความรู้อย่างอื่นไม่เรียกว่าความรู้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้บ้างเพื่อประโยชน์ในการที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตให้ดำเนินไปได้แต่ความรู้ที่แท้จริงที่ต้องรู้เนี่ยคือความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมความรู้เกี่ยวกับเรื่องกุศลอกุศล นะเพราะฉะนั้น แสวงหาความรู้สร้างเสริมคุณธรรมนะครับคำว่าคุณธรรมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับคนเราเนี่ยศาสนาเนี่ยมีเป็น10 ศาสนาใช่ไหมครับในแต่ละศาสนามีนิกายอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับมีนิกายอีกไม่รู้เป็นร้อยเป็นพันนิกายนั่นแสดงว่าต่างคนต่างยึดมั่นในคุณธรรมแต่แล้วก็ตีความแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะยกตัวอย่างอย่างเช่น ง่ายที่สุดเลยนะจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ยังสามารถตีความได้แตกต่างกัน อย่างศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับ พระเนี่ยต้องไม่มีภรรยาใช่ไหมครับต้องไม่มีภรรยาแต่พอเป็นโปรเตสแตนต์เนี่ยนะมาร์ตินลูเทอร์บอกว่า พระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้บัญญัติไว้ว่าห้ามแต่งงานเพราะฉะนั้นนะครับมาร์ตินลูเทอร์ซึ่งเคยเป็นอดีตของพระนิกายโรมันคาทอลิกก็พอตัวเองเป็นโปรเตสแตนต์แล้วก็แต่งงานนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นก็ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของคุณธรรมเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าง่ายๆนะครับทำดีนะฮะเรียกผู้แทนก็เรียกคนดีนะเสร็จแล้วกลายเป็นว่าคนดีคือคนจ่ายเงินให้เรานะครับคนไม่จ่ายเงินให้เรานี่คือคนไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่รู้จักให้ทานไม่รู้จักแบ่งปันนะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณธรรมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องลึกซึ้งนะไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาคิดง่ายๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราสู้กันเรื่องเปิดถนนปิดถนนเรื่องต่างๆก็ตามครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่จะต้อง แล้วแต่ว่าใครจะใช้อะไรเป็นดุลพินิจนะมันเป็นเรื่องที่ ก็คาบเกี่ยวไปถึงที่เรียกว่าจริยศาสตร์ด้วยนะครับคือการที่มาชั่งน้ำหนักว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะผู้รู้ท่านบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่มันสามารถสรุปเป็นกฎได้ตายตัวแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของศาสนธรรมไปแต่ถ้าเรียกว่าจริยศาสตร์ก็หมายถึงว่ามันยังถกเถียงกันอยู่ว่าอะไรควรกว่าอะไรนะครับซึ่งอันนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองแต่พวกเรามีความเชื่อมั่นว่าความเห็นของเราเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับเราปิดถนนเพื่อต่อสู้เพื่อแผ่นดินนะครับแต่คนที่พยายามจะเปิดถนนเนี่ยนะครับส่วนมากเขาต่อสู้เพื่อตำแหน่งหน้าที่ของเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับบอกว่าแสวงหาความรู้สร้างเสริมคุณธรรมและความสามารถ นะเพราะฉะนั้นความสามารถที่สำคัญก็คือความสามารถที่สนองตอบต่อความรู้คุณธรรมไม่ใช่ความสามารถในการเล่นหุ้นนะครับร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับที่วอลแตร์ก็ทำนะวอลแตร์นี่เป็นนักปราชญ์ฝรั่งเศสซึ่งไม่น่าศรัทธาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นพวกดีแต่พูดนะใช้วิธีฉ้อฉลสารพัดนะครับเหมือนกับในเมืองไทยเวลานี้ก็มีคนที่มีหน้ามีตาในสังคมจำนวนไม่น้อยซึ่งเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะครับ เขาโจมตีตลาดหุ้นกันมากมายที่สุดเพราะอะไรก็อย่างที่ผู้รู้ท่านบอกกันนะคนที่มีปัญญานิดๆหน่อยๆก็พอเข้าใจใครก็ตามที่อยากกินโดยไม่ทำงานมันเลวทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นมันก็คือลักษณะเดียวกันนะคือชอบทำอะไรที่ได้เงินเยอะๆแต่ไม่ทำอะไรให้กับสังคมไม่ให้ประโยชน์กับสังคมนอกจากการเก็งกำไรครับ บอกว่านะครับชาวอยู่ที่แท้เนี่ยจะไม่เหนื่อยหน่ายท้อแท้พยายามทำให้สิ่งที่ตนศึกษาและเรียนมาปรากฏเป็นจริงไม่ใช่นักฝันนะครับเมื่อคิดแล้วพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าสิ่งนั้นดีนะครับด้วยความมุ่งมั่นด้วยความพยายามนะไม่ใช่เป็นนักฝันอย่างที่บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายเป็นกันจำนวนไม่น้อยนะคือฝันนะครับพูดแต่เรื่องดีๆแต่ทำอีกเรื่องหนึ่ง นะ บอกว่าชาวอยู่ที่แท้นั้นพร้อมที่จะตอบข้อซักถามของผู้ปกครองและรับใช้บ้านเมืองเมื่อมีโอกาสนะอันนี้ตรงกันทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โซเครติสอริสโตเติลหรือขงจื้อนะเพราะความดีในโลกเป็นหนึ่งเดียวสัจจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับคือประชาชนที่ดีเนี่ยต้องใส่ใจในภารกิจของบ้านเมืองนะครับไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็เอาแต่ทำมาหากินแล้วยกย่องคนเหล่านั้นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับคนเหล่านั้นเป็นคนที่เหมาะสมที่เป็นผู้อพยพไม่เหมาะสมจะเป็นพลเมืองครับ ท่านขงจู้บอกว่า ชาวอยู่ที่แท้ จะแต่งตัวเรียบร้อย นะครับมันอาจจะไม่เสมอไป นะแต่เราต้องอย่าลืมว่าการทำอะไรก็ตามนะครับถ้ามันทำให้ดูดีได้ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับผมเรียนปรึกษาท่านสมณะว่าโอกาสไหนบ้างนะครับที่พระเนี่ยจะต้องนะครับแต่งกายให้เรียบร้อย นะท่านก็บอกว่าเวลาพบญาติโยมนะครับเวลาทำวัดสวดมนต์และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่าถ้าคนเข้าใจจะรู้ว่าเวลาฉันอาหารนะครับพระภิกษุเนี่ยจะต้องแต่งคือต้องห่มให้เรียบร้อยด้วยเพราะเราถือว่าการฉันอาหารนั้นเป็นภารกิจอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญเพื่อให้หล่อเลี้ยงให้ชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมครับพระท่านจะมีบทสวดก่อนทานอาหารก่อนฉันอาหารแล้วก็ว่ามีชีวิตอยู่เนี่ยเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตที่งดงามดีงามเป็นแบบอย่างได้สามารถให้บรรลุธรรมได้นะครับท่านฉันอาหารอย่างที่ผมเรียนครับท่านไม่ได้รับประทานท่านไม่ได้กินและท่านไม่ได้แดกเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บอกว่า ชาวยิวที่แท้เนี่ยคือแต่งตัวเรียบร้อยเนี่ยผมฝากพวกเราอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น ข้อฝากนิดๆหน่อยๆนะครับว่า เราอยู่ในที่ชุมนุมเนี่ยนะครับมันเป็นที่ที่ไม่ใช่บ้านเรานะครับมาจากหลายที่หลายแห่งกัน แล้วห้องน้ำห้องท่าต่างๆเนี่ยเราก็มีไว้ให้เรียกว่าพอจะพอใช้ได้นะครับมันก็ไม่ได้ขอบรั้วรอบขอบชิดอะไรมากมายถ้าพวกเราจะช่วยกันได้นะครับแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำนะครับผู้ชายก็อย่านุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวออกมานะผู้หญิงก็อย่ากระโจมอกออกมานะครับแต่งตัวให้เรียบร้อยมันก็ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่จะดูดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับชาวยิวที่แท้เนี่ยนะจะมีกิริยาที่นอบน้อมอ่อนโยนนะซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นบุญกิริยาวัตถุด้วยในข้ออัปปจายนะใหม่นะครับความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ซึ่งใครก็ตามซึ่งเรียนรู้มีความเข้าใจบ้างแล้วก็จะเข้าใจดีว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมดีกว่าความแข็งกระด้าง ว่ากันว่าประธานาธิบดียอร์ชวอชิงตันนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับของอเมริกาเนี่ยนะ ท่านเป็นคนที่ ไม่กล้าแม้กระทั่งจะออกหาเสียงเลือกตั้งท่านเป็นประธานาธิบดี2 ครั้งติดต่อกัน นะครับแต่ปฏิเสธที่จะหาเสียงเลือกตั้งเพราะท่านรู้สึกว่าการที่ตัวเองเนี่ยไปเดินแล้วก็ประกาศความดีงามของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าละอายสุภาพชนเขาไม่ทำกันนะครับแต่ท่านก็ได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเพราะว่าท่านถือหลักว่าถ้าเราทำคุณงามความดีนะครับอย่างซื่อตรงอย่างสุจริตด้วยความเพียรแล้วประชาชนจะรู้เองครับ เพราะฉะนั้น นะชาวยิวนะท่านบอกว่าผมจะบอกว่า ยามยืนหยัดหลักการปฏิเสธการประนีประนอมจะแสดงออกถึงที่สุดนะครับยามยืนหยัดหลักการปฏิเสธการประนีประนอมจะแสดงออกถึงที่สุดอันนี้ต้องเข้าใจว่ายืนหยัดกับดื้อรั้นนะครับไม่เหมือนกันคำว่ายืนหยัดเนี่ย โดยมากเราใช้กับการที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจุดมุ่งหมายนะครับแม้จะเกิดเพศเกิดภัยถูกจับถูกกฎหมายคุกคามหรือแม้ที่สุดถึงตายก็ยืนหยัดในหลักการส่วนคำว่าดื้อรั้นเนี่ยหมายถึงคนที่เอาแต่ใจตัวนะครับต้องให้ได้อย่างใจตัวนะใครจะว่าอย่างไรไม่สนฉันจะต้องเอาตามนี้นั่นคือดื้อรั้นความดื้อรั้นเป็นความเลวแต่ความยืนหยัดในหลักการเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับแล้วมีคนน้อยคนมากที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้เพราะนี่เป็นเรื่องของวิญญูชนหรืออาจจะเรียกถึงด้วยว่าเป็นเรื่องของมหาบุรุษเลยทีเดียวนะครับ คล้ายยโสไม่มีน้ำใจแต่กับความรู้ที่ตนเองมีเหนือผู้อื่นนั้นกลับนอบน้อมถ่อมตัวอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคล้ายเสแสร้งชาวอยู่นั้นยามเคร่งครัดจะมีศักดาอย่างเป็นไปเองไม่อาจล่วงละเมิดยามอ่อนโยนจะคล้ายทำผิดละอายแก่ใจบางครั้งก็ว่านอนสอนง่ายคล้ายไร้ความสามารถนะครับซึ่งจริงๆแล้วการว่านอนสอนง่ายเนี่ยนะครับมันเป็นนะ เป็นมงคลธรรมอย่างหนึ่งทีเดียวนะครับเป็นผู้ว่าง่ายนะครับคนที่ว่านอนสอนยากเนี่ยนะครับเป็นที่เอื้อมระอาของหมู่กลุ่มของผู้คนนะ ทั้งที่บางทีอาจจะดูคล้ายไร้ความสามารถแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องของผู้ที่มีการรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามเชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับหรือเชื่อฟังหมู่กลุ่ม ไม่แข่งแย่งช่วงชิงกับยอมถอยห่างสละหลีกนี่คือกริยามารยาทของชาวยิวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โซเครติสถึงบอกว่า ในทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับในรัฐอุตมรัฐเนี่ย รัฐที่วิญญูชนเขาอยู่กันเนี่ยเขาจะไม่แย่งชิงตำแหน่งทางการเมืองกันมีแต่คนนะสละไม่อยากจะเป็นอยากให้คนที่ดีกว่าตัวเองเป็นนะครับแต่ในรัฐที่ปุถุชนอยู่กันเยอะๆหรือรัฐคนถ่อยเขาแย่งกันเป็นชนิดเรียกว่า นะครับแย่งกันอย่างกับหมูกับหมาเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะเราก็จะประเมินได้เลยว่านะว่านักการเมืองของเราเนี่ยคุณภาพระดับไหนครับวันนี้ผมคิดว่าพอสมควรแก่เวลาก็ฝากท่านทั้งหลายแค่ว่าชาวหยูนะครับหรือวิญญูชนทั้งหลายนะครับเป็นผู้ที่พยายามอย่างยิ่งที่จะพัฒนาตนเองก่อนที่จะพัฒนาคนอื่นก่อนที่เราจะไปว่าใครที่ไกลตัวออกไปนะครับเราพยายามตรวจตนเพื่อจะพัฒนาตนเองก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับขอบพระคุณครับ